เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสองไอเดียที่คว่ำถ้วยคว่ำจานพี่น้องอ่า ออกกันอีกแล้วกับสร้างหน่อยสร้างแต่งพี่น้อง นี่ที่คว่ำจานที่ถ้าสร้างหน่อยสร้างแต่งเฮ็ดไปแล้วพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาน่าจะต่อยอด เฮ็ดที่ร่องร่องน้ำหยดเวลาเฮาล้างจานแล้วไปคว่ำมามื้อนี้เสร็จพี่น้องทานเลนจะเอามาใส่เป็นที่ร่องน้ำเอ้ยพี่น้องมาปึ๊บตอก
ปึ๊บ ง่ายๆพี่น้องเคาะเข้าไปปึ๊บ
ปึ๊บตอก อ่า
อีกปึ๊บ อีกปึ๊บ
ว่างถาดลงไปปึ๊บฮะฟึบ ตอนนี้ว่างปึ๊บ อ่ะแจ๋วพี่น้องงานดีไว้ ที่คว่ำจานพี่น้อง มาต่อแบบที่สองที่คว่ำจานจากตะกร้า พอกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแจ้งมื้อนี้พาพี่น้องมา DIY ขอจากขอต่อสามทางพี่น้องขอต่อสามทางมื้อนี้สร้างหน่อยสร้างแต่ง จะมา DIY พี่น้องขอต่อสามทางกับตะกร้าพลาสติกพี่น้องเฮ็ดเป็นที่ว่างของจากท่อ pvc และกับตะกร้าพลาสติกพี่น้องสองสั้นเก๋ๆพี่น้องฮะท่อ pvc เฮาก็จัดมาแล้วมาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างมาลุยกันเลยพี่น้อง จัดไป ก่อนอื่นจะตัดท่อ pvc ขนาด สามสิบเก้าเส้นจำนวนสี่ท่อนพี่น้องสาม หลังจากเขาตัดท่อแล้วแล้วพี่น้องเก้าเส้น สี่ท่อนละกะ สามสิบเส้นแปดท่อนละกะ สิบเส้นอีกแปดตัวพี่น้องแล้วก็ใส่ ของงอชะ สามทางแบบนี้แปดตัวพี่น้องแล้วก็ แบบนี้สี่ตัวพี่น้องแล้วก็ตะกร้าสองอันพี่น้องใส่งบอยู่ใส่งบบ่ถึงสองใบแดง เพราะว่าท่อ pvc เขาได้มาในเส้นละสามสิบบาทมาแล้วก็ขอต่อตัวนี้เขาได้มาในสี่บาทพี่น้องมาจัดไปเลยจังหวะไรยายห่างลุยสามฉากทางฉากแบบนี้เคาะลงไป ปึ๊บ
เคาะปึ๊บแล้วก็ ขนาด สามสิบเก้าเส้น เคาะปึ๊บง่ายๆคือเก่าแหละพี่ทอพี่ซี่เคาะปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บ สวมเข้าไปปึ๊บ ฮะ ปึ๊บ ตานี่ เคาะ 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 ปึ๊บ ตานี่ปึ๊บ เคาะลงไป ลงไป สูงกว่าเดิม
ฮะ วางเข้าไปปุ๊บอ่ะ สีเขียวลงข้างล่างปุ๊บวางลงปุ๊บนะ ง่ายๆไปเลย ปุ๊บ สีชมพูว่างปุ๊บ ชึบอ่ะ สั้นว่างของจากโค้งท่อ pvc และกตะกร้าพลาสติกพี่น้อง ตัวนี้ ใส่งบบ่ถึงสองใบแดงพี่น้องนี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง DIY ที่ว่างของ พ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถเฮ็ดเองได้พี่น้องแต่ก็บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้องแจ๋วจัดไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อย